เออแหละได้แม่งแจ๋วเลยครับผม กราบสวัสดีพี่น้อง ที่ติดตามช่อง Black Bird ผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่นะครับผม วันนี้พี่เบิร์ดจะพามาสุ่มเว็บ Superzone สุ่มเพชร FreeFire นะครับผม ถ้า พี่สุ่มได้ กำไร พี่จะแจก ท้ายคลิปครับผมแจกเพชรคนดูครับผม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผม ตอนนี้พี่ลงทุนหนึ่งร้อยบาทเรามาดูกันว่าจะได้ อะไรบ้างหรือว่าจะได้เกลือกันครับผม ป่ะเริ่มเลย โอ้โหมาถึงก็เกลือเลยครับผม ไม่เป็นไร ยังมีงวดหน้าเสมอ โอ้โหเกลือสองรอบแล้วดวงไม่ดีเลย โอ้ห้าบิตเย็ดเป็ด ไม่ดีเลยไม่ดีเลย ไทเด โอ้โห ได้หกสิบเอ็ดเพชร โอ้โหเกลืออีกแล้วครับผม โอ้โหได้รับยี่สิบ บาทหกสิบเอ็ดเพชร โอ้ได้รับหกสิบเอ็ดเพชร โอ้ได้รับหกสิบเอ็ดเพชรอีกแล้วครับ ไปต่อ ขอเยอะๆหน่อยสิ โอ้โห ได้รับ อยู่นั่นแหละ เออแหละได้แม่งแจ๋วเลยครับผม ได้ห้าสิบบาทร้อยหกร้อยห้าสิบหกเพชรครับผม โอ้โหได้กำไรแล้วเนี่ย กดครั้งสุดท้ายครับผม โอ้เกลือเลยเกลือเกลือเลยครับผม อีกทีนึง สุดท้ายและท้ายสุด โอ้โหเกลือ นี่พี่ลงทุนไปร้อยหนึ่งแต่ได้กลับมาร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เอาเป็นว่าทำตามสัญญาเดี๋ยว พี่จะแจก เพชร FreeFire นะ ใครไวใครเติมก่อนได้ก่อนนะครับผม มา โอเคครับน้องๆ หลังจากที่พี่ได้กำไรมา พี่ก็ทำตามสัญญาครับผม อันนี้คือเลขบัตรทรูนะครับ เอาให้น้องๆไปเติมเกมกันได้เลยนะครับผม ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับผม บาย